สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งสอง Nong Naja คือเก่านะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวเที่ยงครับ
มีอะไรกินวันนี้นี่ก่อน
นี่มื้อนี้ มีปลาจากคุณอีกแล้ว เจ๊แตง ฝากเขาซื้อมาให้จากไอ้ สิงห์บุรีอีกแล้วปลา
หันหน้ามันออกมาดีๆหน่อยปาน
สิงห์บุรีนี่ ปลามาจากสิงห์บุรีครับปลาคอแดดเดียวเนี่ยเจ๊แตงเขาเอามาฝากอีกแล้วเจ๊แตงมาฝากแล้วเดี๋ยวเบิ่งเป็นอย่างโอ้ยน่ากินบ่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ทอดปลาทอดมาทอดปลาแดดเดียวมาทอดปลาคอแดดเดียวมาทอดแล้วมีแจว
ปลาช่อนแดดเดียวแจ่ว
นี่มีแจวนี่แจวโอ้แจวปลา
ตำใส่อะไรบ้างคะเนี่ยเจียว
แจวปลาร้าใส่ตำใส่บักม่วงด้วยครับเด้อนี่ตำใส่บักม่วงน่ากินน่ากินนี่มีผักลวกพร้อมเลยผักขมกับผักไอ้ชูรสนี่แหละลวกผักกาดขาวผัก
ผักสด
บุ้งนี่ผักบุ้งผักกาดขาวปลูกไว้หลังบ้านนี่แหละผักบุ้ง
ลุยจ้ะ
มากินน้ำกันครับ
มาจ้ะมากินข้าวเที่ยงกันนี่ก่อนจ้ะวันนี้มีปลาแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวจ้ะ
เอา ปลาค่ำกัน
แจ่วนะจ๊ะแจ่วตำแจ่วใส่มะม่วงดิบไหนนี่ก่อนเอียงตำแจ่วใส่มะม่วงดิบหน่อยสิยกมาใกล้ๆหน่อยสิอุ้ยน่ากินนะจ๊ะ
ค่ำใหญ่ๆ
จ้ะ มีผักลวกหลังบ้านปลูกไว้อย่าผักชูรสผักหอม
ผักขมผักขม
แล้วก็
คำใหญ่ๆ
ผักลื่นๆก็เรียกผักอะไรนะพี่นะ
ผักชูรส
ไม่ใช่ผัก
กับผักขม
อะไรนั่นนี่อีกผักหนึ่งนะจำชื่อไม่ได้
ผักปังบ่
ผักปังจ้ะ
ผักปังลวก สามผักเลยมื้อนี้เอา
มาจ้ะมากินกันนี่ก่อนจ้ะ อากาศก็ร้อนร้อนค่ะวันนี้
แซ่บขนาด ปลาคอแดดเดียวเพิ่นก็ซื้อมาฝากอยู่เรื่อยนะครับเนาะแซ่บขนาด
เอา ข้างหน้ามันออกมาหน่อยที่เนื้อแดงๆโอ้ยน่ากินจ้ะเนี่ย
แซ่บ
กินง่ายๆนะจ๊ะเนาะ
ไอ้เบิ่งผักชูรสมึงดู
แบบ
ผักชูรสเขาว่ากินแล้ว บำรุงร่างกายน้ำผ่องนะ ต้านทานโรคเขาว่า
จ้ะวันนี้ก็ เจอกันที่ช่อง Nong Naja เหมือนเก่านะคะคนกินโชว์ก็คือนิกร กินข้าว ตามแบบ บ้านๆเราเลยจ้ะผักลวกแจ่วปลาทอดเนาะ ง่ายๆ ผักหาได้ตามหลังบ้านเราเนี่ยสวนหลังบ้าน
กาดขาว
<laughs> จ้ะมากินกันนิกรนะคะ ปลาใครปลาพี่แตงก็ซื้อมาฝากอยู่แล้วใช่ไหม ปลาช่อนสิงห์บุรีจ้ะน่ากินก็ทำเนื้อแดง สวยธรรมชาติเลยเนาะเขาไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยเนาะ ตากแบบธรรมชาติเลยอะ สีธรรมชาติมากกันเนี่ย ไม่แดงแบบเหมือน ไม่แดงแบบน่ากลัวเหมือนบางที่อะ
ปลาคอแดดเดียวจากสิงห์บุรี เจ๊แตงจะซื้อมาฝากขอบคุณหลายๆนะครับเจ๊แตงครับ มากินด้วยกันนะครับเจ๊แตง เอาชิ้นใหญ่ๆลองเบิ่งเด้อเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับเด้อครับนี่
ขอบคุณเจ๊แตงค่ะเพราะว่าซื้อมาฝากอยู่เรื่อยเลยค่ะ ฝากก็ซื้อมาให้ปลาช่อน แดดเดียว สิงห์บุรีขึ้นชื่อเนาะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินกัน แซ่บขนาด เขาเที่ยงครับเขาเที่ยง
หวนผักคำใหญ่ๆเลย สัก คำสองคำ
เอาคำใหญ่ๆลองเบิ่งเลย
ข้าวสักหน่อยไหมนี่ก่อน สักคำสองคำ ในหม้อน่ะเนาะ
เดี๋ยวเขามา เขาเบิดแซ่บหลาย
จาน ข้าวร้อนข้าวร้อนๆก็อร่อยเนาะ
กินฮ้อนๆแซ่บ ฮ้อนก็ต้องมาเป่าอีกคือเก่า <laughs> เอามีเบิ่งปลาแซ่บแซ่บเด้อปลาครับปลาแดดเดียวมาจากสิงห์บุรี
ดูนี่ก่อนกินอร่อยกันเลยเนาะน้ำลายไหลไปด้วยเลย
ผักขม แม่บ้านปลูกไว้หลังบ้านผักขม แจ่วคำใหญ่ๆมึงดู เผ็ดๆจวดๆจัดๆเลยมันนี่
เอาปลามาโชว์ข้างนอกหน่อยค่ะเอาจานผักจานนี้ถอยเข้าไปหน่อยเด้อ
เอา
เออผักถอยเออนี่ดูชัดๆจ้ะ ปลาช่อนสิงห์บุรีจ้ะนี่
เห็นบ่
น่ากินเนี่ยผิว สวยๆกันเนี่ย
ทั้งสวยทั้งแซ่บ
เอียงดูที่พี่เอียงจานให้หน่อยจ้ะเออสวยกัน เนื้อปลาก็สวยมากเลยหมักสีธรรมชาติจังเลย
บักผงชูรส
เขาว่ามันมีประโยชน์นะพี่ผักชูรสนะกินแล้วต้มมันงามเอ้ย
บางคนก็ว่ากันมะเร็ง คนก็ว่าแก้โรคจักว่าโรคอย่าง หลายโรค
มะม่วงเปรี้ยวไหมพี่
จวดจวดจัดจานเลย
ใส่แจ่วกำลังอร่อยเลย คิด <laughs> สองคำสามคำพอดีแหละเนาะเนี่ย
ปลาแซ่บๆเลย ขอน้ำรองคอครับคำก่อน คลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับเด้อถ้าถืกใจก็กดกระดิ่งตัวแดงๆติดตามนะครับเด้อ กดไลค์น้ำแดงนะครับเด้อกดไลค์น้ำแดงด้วยครับเด้อกดแชร์ส่อง Nong Naja นะครับเด้อสวัสดีครับ
มากินปลาหน่อย
มากินต่อครับกินต่อ <laughs> เหลือโจโก้เลยเหลือนี่เบิ่งเป็นอย่างปลาเขานี่โอ้ยแซ่บขนาดวะ
<laughs> จ้ะ จ้ะ ฉัน
แจ่วก็แซ่บแจ่วก็แซ่บ